มีเด็กใหม่ด้วยเหรอ
นั่นไงมาแล้ว
สวัสดีครับน้องๆ
น้องอะไรกันคะ ต้องเรียกหลานแล้วมั้งลุง
ต้องยกมือไหว้ แล้วก็แต่งตัวให้เป็นระเบียบด้วย
พี่จะไปยอมมันทำไมอ่ะเดี๋ยวมันก็ได้ใจมาไถพี่เรื่อยๆหรอก
อ้าวน้องเอก ไหนปากจิ้งหรีดให้พี่ดูหน่อยสิ
เมื่อวานเธอไม่มาอดเจอเด็กใหม่คณะเราเลย
หืมมีเด็กใหม่ด้วยเหรอ
ใช่ มาจากไหนก็ไม่รู้ ทุกคนเฮฮากันหมดเลยนะ
โอ้ยแสดงว่าเขาต้องดูดีมากเลยอะสิ
นี่ ถ้าไม่ติดว่าฉันเป็นแฟนของพี่เธอนะ ฉันขอเบอร์เขาไปแล้ว
เฮ้ยแสดงว่าต้องหล่อมากๆเลยอะงั้นเสียใจด้วยนะปุ้ยฉันจองแล้ว ยังไม่ทันเจอเลยนะจะจองแล้วเหรอ
รอดูหน้าก่อนดิ
ถ้าคนฮือฮาได้ทั้งคณะขนาดเนี้ยแสดงว่าไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงๆ เดี๋ยวถ้าเจอนะ ฉันจะขอเบอร์ให้เธอ
อุ้ยข่าวเนี้ยฉันต้องมีแฟนแล้วแน่ๆเลยอ่ะปุ้ยตื่นเต้นน่ะ
นั่นไงมาแล้ว
ฮะแกว่าคนไหนนะปุ้ย
นั่นแหละ มีอยู่คนเดียว
ตะลุงหัวล้านเนี่ยนะตลกแล้ว
คนนี้แหละ เด็กใหม่ เป็นไง ไม่ธรรมดาไหมล่ะ
นี่มันเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นอาจารย์เนี่ย
สวัสดีครับน้องๆ
น้องอะไรกันคะ ต้องเรียกหลานแล้วมั้งลุง
ถามจริงๆนะคะลุงคิดยังไงมาเรียนมหาลัยเนี่ย
คือ
หรือว่าความจริงไม่ใช่รุ่นลุง แต่เป็นรุ่นเดียวกัน แล้วเขาหน้าแก่วะ
ที่จริง
เอ๊ะหรือว่าอยากเรียนมหาลัยนี้แต่รุ่นลุงเขายังไม่สร้างหรือว่า
มาคุยอะไรกับพะโลงเหรอจ๊ะสาว
พานลุงอะไรกันล่ะคะ เนี่ยเด็กใหม่คณะปุ้ยเอง
สวัสดีครับ
ๆฮะ
ใช่พี่เขามาจีบปุ้ยขอเบอร์ด้วยแหละ
ปีใหม่
หึฉันจะตกใจอะไรก่อนดีเนี่ย สรุปว่าลุงมาเรียนหรือมาทำคอนเทนต์น่ะ
มาเรียนขอพูดบ้างสิไม่ได้พูดเลย
แล้วนี่ลุงจะมาจีบแฟนผมจริงเหรอ ฮะ
ไม่ใช่สักหน่อยอย่าทำพี่เลยพี่ไม่อยากมีเรื่อง
อันแน่เรียกพี่ซะด้วย นี่ลงเพิ่งเข้ามาเรียนอ่ะต้องเคารพรุ่นพี่เข้าใจไหม
แล้วจะให้เคารพยังไงล่ะ
เคารพรุ่นพี่อะเหรอ ต้องยกมือไหว้แล้วก็แต่งตัวให้เป็นระเบียบด้วยแบบเนี้ยไม่เอา
แล้วเธอก็ยังไม่เรียบร้อยเลยผู้หญิงสองคนนี้รุ่นเดียวกับผมนะ
นั่นน่ะแฟนผมส่วนนี่ก็น้องสาวผมผมใหญ่สุดที่นี่ผมจะให้ใครแต่งยังไงก็ได้
ใหญ่มาจากไหนอะพ่อเป็นเจ้าของมหาลัยเหรอ
หืมนางพลอย อีนักขับเคลื่อนสังคม มาสาระแนอะไรด้วยเนี่ย
ก็ฉันเห็นพวกเธอกำลังหาเรื่องพี่เอกเขาอยู่อะทำอะไรให้มันพอดีหน่อยนะ
ปกป้องน้องใหม่ซะด้วย เขาเป็นพ่อแกเหรอ
ไม่ใช่พ่อแต่ก็รุ่นพ่อเผลอๆเขาแก่กว่าพ่อพวกเธออีกเขาเป็นผู้ใหญ่นะรู้จักเคารพบ้างสิ
เฮ้ ไอ้นี่มาท้าทายดีว่ะชื่ออะไรเนี่ยเราและเป็นน้องรหัสใคร
กลับบ้านไปถามแปะพี่ดูนะไม่ต้องขู่ฉันไม่กลัว ไปกันเถอะค่ะพี่อย่าไปยุ่งกับพวกเด็กเกเรเลย
หืม อีหนังนี่
อ้าวพลอย
สวัสดีค่ะพี่เอก
ทำอะไรอยู่เหรอพี่ขอนั่งด้วยนะ
ได้ค่ะ พลอยกำลังทำรายงานวิชาคำนวณภาษีอยู่ค่ะ
อ๋อวิชานี้เหรอไม่ยากนะ
เชื่อค่ะว่าไม่ยากก็พี่สอบได้คะแนนเต็มคนเดียวเลยนี่
แล้วเสร็จยังเอาของพี่ไปดูไหม
ปุ้ย เรามีการบ้านวิชาภาษีส่งละ
เอาคืนมานี่มันของพี่เขา
ยืมลอกก่อนไม่ได้หรือไง เห็นได้ข่าวว่าได้ท็อปวิชานี้นี่ วิชานี้มันยากจะตายเป็นเพื่อนกับอาจารย์หรือไง
เปล่านะวิชานี้ถนัดอยู่แล้วได้ใช้บ่อย
ใช้บ่อยซะด้วยยังเรียนไม่จบเลย ทำงานแล้วเหรอ
ก็พี่เขาเคยทำงานมาก่อนแล้วมาเรียนต่อมันแปลกตรงไหนอะ
แปลกดิ แก่ขนาดนี้แล้วอ่ะยังจะมาเรียนไหวอีกเหรอ สภาพแบบนี้นะไม่น่าจดเลคเชอร์ทัน
เดี๋ยวนี้มันมีมือถือบันทึกเสียงได้เลยนะ
นั่นสิเรียนมาจนป่านนี้แล้วน่าจะคิดได้เนาะไม่น่าให้คนอื่นมาสอน
หืม ปากดีนะนางพลอย
เฮ้ย ทำอะไรกันวะ
กิจคะไอ้สองพ่อลูกเอ้ยไอ้ไอ้สองคนเนี้ยมันว่าปีใหม่โง่ค่ะมันว่าน้องกิจนะ
ปุ้ย นี่แกหลอกด่าฉันด้วยปะเนี่ย
อ้าวน้องเอกก็มาว่าน้องสาวสุดที่รักของพี่ได้ยังไงเนี่ย
พี่เอกเขาไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยสองคนเนี้ยมายุ่งวุ่นวายก่อนต่างหาก
เอาล่ะเอาล่ะวันนี้พี่อารมณ์ดีอะถ้าเกิดน้องเอกจะให้เงินพี่สักสามสี่ร้อยเนี่ยพี่จะปล่อยให้น้องสองคนติวหนังสืออย่างสงบเลยนะ
นี่
จะกินอะไรก็สั่งเลย น้ำคนละแก้วนะ
อุ๊ย ได้กินน้ำฟรีเฉยเลยอะปีใหม่เราไปเลือกน้ำกันดีกว่า
ว่านอนสอนง่ายดีนี่
พี่จะไปยอมมันทำไมอ่ะเดี๋ยวมันก็ได้ใจมาไถพี่เรื่อยๆหรอก
ไม่เป็นไรหรอกพลอยเรามาทำงานกันต่อดีกว่า
แต่ของพี่ถูกยึดไปแล้วนี่ต้องทำใหม่สินะ
พี่มีไฟล์สำรอง
รอบคอบนะคะเนี่ยดูเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะจริงๆ
โอ้ยมันดังๆกว่านี้เดี๋ยวน้ำใหม่เลย ดังกว่านี้อีก ดังกว่านี้อีก
พี่กิจมาแกล้งอะไรพี่เอกเขาอีกเนี่ย
รุ่นพี่สั่งอะไรรุ่นน้องก็ต้องทำตามดิ
จะมาออกคำสั่งตามใจชอบแบบนี้ไม่ได้นะแล้วพี่เอกไปบ้าจี้ทำตามมันทำไมเนี่ย
ก็มันเป็นกฎไม่ใช่เหรอ ก็ต้องทำตามสิ
โอ๊ยกฎบ้าอะไรพวกบ้าอำนาจมันบัญญัติขึ้นมาเองทั้งนั้น นี่ต่อไปเลิกแกล้งพี่เอกได้แล้วนะ
ดูจังเลยนะน้องพลอยเห็นแก่ความน่ารักพี่จะยอมให้ก็ได้วันหนึ่ง
ถ้าวุ่นวายอีกฉันฟ้องอาจารย์แน่
พี่ไม่กลัว
โอ๊ย รายงานภาษาอังกฤษต้องจับกลุ่มกันสามคนนี่
นั่นน่ะดิ ฉันกลัวไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ ทำไมอาจารย์ต้องให้จับฉลากด้วยเนี่ย
โอ๊ย สภาพเหมือนอินหนูกับเสียเลี้ยงเลยอะ
พูดแบบนี้เสียหายนะผมแค่มาเรียน
แหม ก็แค่แซวๆปะลุง เห็นคนแก่ๆเหี่ยวๆมาเรียนปีหนึ่งใหม่อ่ะ มันอดตลกไม่ได้
มันตลกตรงไหนคนเขาตั้งใจมาเรียนไม่มีใครแก่เกินเรียนหรอกนะ
เออไม่มีใครแก่เกินเรียนแต่ลุงอะแก่เกินไป
ในที่สุดเราก็ได้ทำงานกลุ่มด้วยกัน แต่ว่า
คนที่สามทำไมต้องเป็นลุงด้วยเนี่ย
แบ่งงานมาเลยเดี๋ยวเราทำให้
เอาไปทำคนเดียวเลย
ให้ทำคนเดียวเลยเหรอช่วยกันทำสิ
ถ้าไม่อยากโดนไล่ออกจากกลุ่มก็เอาไปทำซะฉันทำปกให้และใส่ชื่อไว้แล้วด้วยสามคน
รายงานตั้งเยอะและวิชานี้ยากด้วย
ใช่ มันยาก ฝากทำด้วยนะ ปีใหม่ไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
ปะฉันขอรถพี่กิจมาใช้ละ
ฝากด้วยนะลุง
นี่สองคนนั้นมันโยนงานให้พี่แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ แต่พี่ว่าพี่ทำไม่ทันแน่ ทำไงดีล่ะ
เดี๋ยวพลอยช่วยนะพี่ ครั้งก่อนพี่ก็ช่วยพลอย
ไม่เป็นไรหรอกพลอย ของพลอยก็มีนี่ เดี๋ยวพี่โทรตามเลขาให้มาทำให้ คุณเลขา มาเอารายงานไปทำมาให้ผมหน่อย ผมทำไม่ทัน โอเค
พี่เอกโทรหาใครนะ เลขา
มาแล้วค่ะท่านประธาน
เอ้าทำไมมาเร็วจัง
ฉันก็มารอท่านประธานไงคะ รออยู่โต๊ะตรงนั้นแต่ไม่ได้เข้ามา
ท่านประธาน ว่ายังไงนะ ฉันไม่เข้าใจเลยอะ
รู้แล้วอย่าไปบอกใครล่ะ
นี่พี่เป็นประธานบริษัทจริงดิ อันนี้มันบริษัทที่มหาลัยชอบส่งนักศึกษาไปฝึกงานไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ คุณเอกเป็นประธานบริษัทที่นี่
อย่าเสียงดังสิ เดี๋ยวคนอื่นรู้
แล้วทำไมพี่เออท่านประธานถึงมาเรียนแบบนี้ได้ล่ะคะ
ก็พี่เรียนไม่จบนะสิ มัวแต่ทำงาน ตอนนี้มีโอกาสก็เลยมาเรียน
ท่านคะ นามสกุลนักศึกษาที่ทำรายงานกับท่านคุ้นมากเลย ฉันเช็คแล้วค่ะ เด็กที่ชื่อปีใหม่นี่นามสกุลเดียวกับคุณพาหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อ แล้วก็เด็กที่ชื่อปุ้ยนี่นามสกุลเดียวกับคุณหน่อง หัวหน้าฝ่ายบัญชี
อย่างนี้ต้องไปพบพวกเขาหน่อยละ อีกสองชั่วโมงคุณค่อยมารับผมนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
จริงดิ ประธานปลอมตัวเป็นนักศึกษาเนี่ยนะ
พลอย เดี๋ยวช่วยถ่ายคลิปให้พี่หน่อยสิ แล้วไม่ต้องห้ามอะไรพี่นะ
อ้าวน้องเอกไหนปั่นจิ้งหรีดให้พี่ดูหน่อยสิ
ทั้งกิจทั้งปีใหม่ลูกฉันน่ะขยันเรียนมากฉันละภูมิใจภูมิใจ
เหมือนปุ้ยลูกฉันเลยแทบจะเอาหนังสือหนุนแทนหมอนละเอแล้วท่านประธานเรียกพบเราทำไมนะ
นั่นสิปกติก็ไม่ค่อยเข้าบริษัทนะไม่รู้ไปไหน
นี่รับเด็กฝึกงานมาแล้วเหรอคะ
ขอบใจที่มาพบผมวันนี้
เรามีเวลาให้ท่านเสมอค่ะ ว่าแต่น้องคนนี้เด็กฝึกงานใหม่เหรอคะ
เปล่าเขาเป็นเพื่อนผมเอง ผมขอถามอะไรหน่อยตอนนี้ลูกพวกคุณเรียนที่ไหนเป็นยังไงบ้าง
ลูกเราสองคนเรียนที่เดียวกันค่ะตั้งใจเรียนมากขยันสุดๆเลย
ใช่ค่ะ ลูกฉันเป็นเด็กดี เรียนเสร็จกลับบ้านอ่านหนังสือ
และพอจะรู้พฤติกรรมของลูกคุณที่มหาลัยไหม
อยู่ที่มหาลัยก็เพื่อนเยอะน่ารักค่ะเป็นเด็กดีเอว่าแต่ท่านถามถึงลูกดิฉันทำไมคะ
พลอยเปิดให้แม่แม่เขาดูหน่อย
ได้ค่ะพี่เอก
อ้าวน้องเอกไหนปั่นจิ้งหรีดให้พี่ดูหน่อยสิ
โดนปั่นจิ้งหรีดมึนทั้งวันเลย
อืมแล้วท่านประธานทำไมอยู่ในชุดนักศึกษาได้ล่ะคะ
ท่านไปโรงเรียนปีหนึ่งใหม่ค่ะ เพราะว่าอยากได้ใบปริญญา ท่านให้ฉันเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แม้แต่พนักงานในบริษัทก็ไม่รู้
ผมไปเรียนที่นี่และเจอกับหนูพลอยและลูกของพวกคุณ
ลูกของคุณป้าอยู่มหาลัยแสบๆกันทั้งนั้น คุณป้าน่าจะไม่รู้นะคะ
ขอโทษด้วยนะคะท่านประธาน
อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันกลับไปบ้านจะฟาดมันให้
เอาเหอะผมไม่โกรธพวกคุณหรอกเด็กๆอยู่ต่อหน้าพวกคุณเขาอาจจะไม่เป็นแบบนี้แต่ลับหลังเขาเป็นแบบไหนคุณไม่รู้เลยถึงเขาจะโตแล้วแต่คุณเป็นแม่ช่วยกำกับดูแลเขาหน่อย
ได้ค่ะท่านประธาน
ค่ะท่าน
ผมฝากแค่นี้แหละ
แสบจังนะไอ้ลูกตัวดีเดี๋ยวกลับไปนะฉันจะฟาดให้มียั้งเลย
เป็นไงพลอยมาที่บริษัทแล้วอยากทำไหม
ที่นี่เป็นบริษัทที่หนูใฝ่ฝันมากเลยค่ะ
เรียนจบแล้วให้หมวยเขาจองตัวเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อพวกเราสามคนจะมาขอโทษคุณลุงเอ้ยท่านประธานครับ
ไม่เป็นไรเรียกฉันลุงก็ได้เอาที่ถนัด
ค่ะ หนูต้องขอโทษอีกครั้งนะคะ หนูสำนึกผิดแล้วค่ะ
แล้วก็ขอบคุณที่ไม่เอาเรื่องแม่พวกเราด้วยนะคะ
สำนึกได้ก็ดีแล้วและปรับปรุงนิสัยด้วยนะ
ค่ะ